กองทุน ปปช.ร่วมกับ 10 สถาบันอุดมศึกษาเปิดตัวโครงการละครเยาวชนไม่ทนคอร์รัปชันดึงพลังนักศึกษาผลิตละครสั้น 10 เรื่องที่สะท้อนปัญหาการทุจริตในสังคม โดยมีนักแสดงมืออาชีพร่วมแสดงและให้คำแนะนำ โครงการนี้มุ่งหวังที่จะสร้างความตระหนักรู้ ปลุกจิตสำนึก และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเยาวชนในการต่อต้านการทุจริตอย่างสร้างสรรค์
ครับผมก็คือโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับละครสร้างสรรค์ต่อต้านการทุจริตเยาวชนไม่ทนคอร์รัปชันนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่3นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับกองทุนปปชนะครับอย่างยิ่งนะครับที่สนับสนุนโครงการนะครับซึ่งใน2ปีก่อนนะครับก็จะเป็นนักศึกษานักเรียนนะครับในระดับมัธยมศึกษานะครับปีนี้นะครับเป็นในระดับมหาวิทยาลัยนะครับก็เรียกได้ว่าเรื่องก็จะเผ็ดร้อนมากขึ้นนะครับเพราะว่าน้องๆเหล่านี้นะครับก็กำลังจะจบไปเป็นคนทำงานไปอยู่ในแวดวงการทำงานที่อาจจะต้องมีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันที่มันรุนแรงมากขึ้นและที่พิเศษมากๆนะครับเราก็ได้โรงเรียนนักเรียนนายร้อยตำรวจนะครับเราได้ตำรวจนะครับที่อยู่กับเรื่องของการคอร์รัปชันนะครับต้องทำงานเกี่ยวกับด้านนี้นะครับให้น้องๆมาช่วยกันคิดนะครับแล้วก็มาสะท้อนในมุมมองที่ทุกๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยครับผม
ก็เป็นงานที่สนุกสนานนะครับ แล้วก็ท้าทายนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาเรื่องของงบประมาณเรื่องของความสามารถของผู้เล่นเนี่ยมันค่อนข้างจะจำกัดหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าทำแบบมืออาชีพล้วนๆอะไรเงี้ยครับ ก็สนุกดีแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไป train เรื่องของพื้นฐานการแสดงมาบ้างแล้วนะครับ เราก็จะ ได้หยิบเอาทักษะตรงนั้นนะมาใช้ในการเล่าเรื่องเกี่ยวกับเยาวชนไม่ทนคอร์รัปชันนะครับ ก็สนุกสนานดีครับ การได้ทำงานกับวัยรุ่นก็ได้รู้ว่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริต แล้วก็เขาก็สะท้อนออกมาแล้วเราก็ประคับประคองสร้างออกมาเป็นงานละครสั้นได้สำเร็จโดยที่มีเยาวชนเป็น กำลังหลักในการร่วมกันต้านทุจริตนะครับ ก็อยากทำอีกครับ อยากทำอีก แล้วก็ถ้ามีเวลามากกว่านี้มีงบมากกว่านี้ ผมว่าสนุกสนานมากกว่านี้อีกเยอะเลยครับผม
ต้องบอกก่อนว่าปีนี้นักศึกษาที่ได้มาร่วมโครงการนะครับ ไม่ใช่แค่นักศึกษาการแสดงอย่างเดียวแต่เป็นนักศึกษาจากหลาย ๆ คณะ ดังนั้นแล้วเราจะได้เห็นว่าความคิดของนักศึกษาแต่ละคณะเนี่ยจะมีความแตกต่างกันไปนะครับผมก็น่าสนใจทีเดียวเพราะว่าได้เรื่องที่หลากหลายมากๆในปีนี้
ใช่ ซึ่งส่วนใหญ่นี้เด็กคิดมาเองใช่ไหม
เด็กเป็นคนคิดมาเองเลยครับผมแล้วเรามาเกลาอีกทีหนึ่งเฉยๆ
ครับผม
ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณโครงการครับเป็นโครงการที่ดีเพราะเด็กๆก็คือเยาวชนแล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งเขาได้เรียนรู้เรื่องของการธุรกิจทุจริตคอร์รัปชันว่าอะไรที่ไม่สมควรซึ่งต่อไปในอนาคตเขาคือกำลังสำคัญของประเทศชาติซึ่งโครงการนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยได้ซึมซับแล้วก็รู้ ผิดชอบชั่วดีต้องบอกแบบนี้นะครับนั้นมหาวิทยาลัยก็ยินดีที่จะสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ
ผมมองว่าเรื่องราวที่พวกผมทำกันขึ้นมาเขียนขึ้นมาครับ ก็จะทำให้เห็นมุมมองใหม่ๆ หลาย ๆ อย่างของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะว่าถูกกดดันโดยอะไรบ้าง ถูกเจออะไรบ้าง ในแต่ละวันต้องเจออะไรบ้าง ถึงจะจบคดีหรือปิดคดีต่าง ๆ ได้นะฮะ ก็อาจจะต้องมีคำสั่งผู้บัญชานักข่าวที่เข้ามายุ่งกับคดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้เห็นช่องโหว่ต่างๆ ที่อาจจะเกิดการทุจริตขึ้นได้ แล้วก็ หวังว่าอาจจะเป็นหนึ่งในเสียงเล็ก ๆ ที่ทำให้การทุจริตเหล่านี้น้อยลงครับ
อา
ค่ะก็ อยากขอบคุณโครงการนี้เหมือนกันค่ะที่มีโอกาสให้แบบว่าได้มาแสดงค่ะออกทีวีอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ ได้ร่วมเล่นกับพี่ๆนักแสดงหลายๆท่านค่ะได้รับโอกาสนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับผมก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างแปลกใหม่ครับผมก็ บางเรื่องเนี่ย เราไม่คิดมาก่อนว่าเอ๊ะแบบนี้ก็ได้เหรอทุจริตอะไรอย่างเงี้ยแต่พอสุดท้ายแล้วออกมาเนี่ยมันก็คือการทุจริต ครับผมก็ตื่นเต้นนิดหนึ่งครับ
ครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับเป็นปัญหาที่สำคัญระดับประเทศระดับโลกเลยนะครับแล้วก็โครงการของเรานะครับปีนี้เป็นปีที่3นะครับเรียกได้ว่าปีก่อนเนี่ยเราทำเป็นภาษาอังกฤษทั้งเรื่องนะครับเป็นครั้งแรกของประเทศไทยและในปีนี้พิเศษมากๆนะครับเรายังทำภาษาจีนนะครับผมเป็นครั้งแรกที่นักศึกษานะครับร่วมเล่นกับนักแสดงชื่อดังนะครับพูดเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับผมอันนี้เป็นความท้าทายมากและทุกวันนี้เราก็รู้นะครับว่าปัญหาเรื่องของ ผู้มีอิทธิพลนะครับการทุจริตการคอร์รัปชันนั้นมันมีหลากหลายประเทศนะครับโดยเฉพาะในประเทศจีนหรือว่าประเทศต่างๆนะครับซึ่งเราก็คาดหวังว่าคนดูนะครับที่ได้ดูละครของเรานะครับโดยที่สะท้อนมาจากความคิดเห็นของเด็กๆโดยตรงนะครับจะสามารถส่งต่อแล้วก็เปลี่ยนแปลงความคิดนะครับอย่างน้อยทำให้เขาเอ๊ะสักนิดนึงนะครับทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นั้นนะครับมีผลกระทบไม่เฉพาะตัวเขาอย่างเดียวนะครับยังสามารถที่จะกระทบสู่สังคมในวงกว้างด้วยครับผม
ครับก็ อยากให้ติดตามชมนะครับละครที่เป็น เล่าโดยวัยรุ่นน่ะ คิดโดยวัยรุ่นเล่าโดยวัยรุ่นเพื่อให้วัยรุ่นได้ดูแล้วก็ได้รู้สึกได้เข้าใจถึงโทษภัยของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับก็อยากให้ลองดูนะครับเพราะว่าเขาก็ตั้งใจกันเต็มที่เลยทั้งคิดบททั้งแสดงนะครับ เราจะต้องได้ดูทางช่องไหนบ้างครับ
ครับผมตอนนี้ก็ครับก็เดี๋ยวจะมีสื่อ
จะ ได้ เสียงจะได้
โอเคตอนนี้นะครับก็จะมีสื่อโซเชียลต่างๆนะครับทางช่อง
ครับ
TikTok นะครับทางช่อง YouTube นะครับซึ่งสามารถ
YouTube
search ชื่อโครงการแล้วสามารถที่จะเจอได้เลยครับผม
ครับผมแล้วทางทีวีมีไหมครับ
ทีวีตอนนี้ on ไปที่ช่อง 5 นะครับผม on ไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับผม ก็ลอง search ดูนะครับอยากให้ได้ดู
เราจะให้ฝาก channel ก็ถ้าเกิดว่าจะ search YouTube ก็
ครับ
พิมพ์ว่า CDAC Channel นะครับผม CDAC แล้วก็ Channel CHANNEL ครับ
CDAC ครับผม ก็ไปดูอนาคตของประเทศว่าเขามีความรู้สึกต่อเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันอย่างไรนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ